รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
งดงาม ดุจดังดอกไม้ สดใสชื่นใจเมื่อยามได้ยน งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม
สุภวานการมงคลดลสมัย ขวัญประชาเหล่านราไทยเฉลิมศรี เฉลิมพระชนมพรรษามหาชนนี ปลื้มปรีดีราชเลิงลื่นชื่นกมล พระราชทานงานช่างศิลปาชีพ ปานประทีปสว่างร่าประเสริฐผล ภูมิปัญญาสร้างคุณค่าธลาดล โลกพิลมชนชมชื่นพระปีชา เทิดพระเกียรติเกริกไกรขจายขจร สโมสรเทพประสิทธิ์ทุกทิสา อัญเชิญพรแห่งพระไตรรัตนา มิ่งมาตาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายยศพลเวนุโกเศศ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พร้อมคณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร
สวัสดีครับ ผมตูมตามอภิคมแก้วเอียด พิธีกรภาคสนามรายการคืนคุณให้แผ่นดิน ท่านผู้ชมครับ 12 สิงหาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันแม่แห่งชาติ พุทธศักราช 2567 มารับชมภาพและบรรยากาศในรายการคืนคุณให้แผ่นดิน สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกครับ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ